ระยะเวลาตั้งแต่ 1 กรกฎาคมจนมาถึงปัจจุบันเนี้ยเป็นระยะเวลา 16 งวด 16 งวด เลขอาจารย์เข้าไป 13 งวด แล้วก็หลุดไปถึง 3 งวด หลุดงวดแรกก็คือ 1 พฤศจิกา0ล้านเปอร์เซ็นต์งวดนั้นก็ดังมากๆ แล้วก็มาหลุด 1 กุมภาที่ 8 ดังมากๆ แล้วก็งวด 16 กุมภาที่หลุดอีกงวดเมื่อกี้ต้องขออภัย อาจารย์เลือกเลขตอนแรกอาจารย์ก็เลือก 3 และสุดท้ายอาจารย์ไปเลือก 6 ซึ่ง 6 นั้นก็ไม่มาต้องกราบขออภัยพ่อแม่พี่น้อง FC ประชาชน ซึ่งก็หลุดไป 3 งวด เข้าไป 3 งวดก่อนอื่นอาจารย์ต้องบอกอย่างนี้นะครับวันนี้ก็อาจจะอ่านคอมเมนต์แล้วก็คุยไปด้วยนะครับ ก็อาจจะอ่านไม่ทันบ้างนะครับ ก็อย่าน้อยใจนะแนะนำตัวกันเข้ามาเลยเดี๋ยวอาจารย์ไปไล่อ่านย้อนหลัง ก่อนอื่นต้องบอกว่านะครับ ทุกอย่างที่ให้ไปเป็นเพียงการวิเคราะห์คำนวณนะครับ ซึ่งโปรดใช้สติวิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ซึ่งตัวอาจารย์เองไม่รู้ว่าหวยออกตัวไหน ซึ่งผมไม่ใช่ผู้หยั่งรู้ ไม่ใช่เทพเจ้า ไม่ใช่อะไรทั้งสิ้น ผมเป็นแค่คนธรรมดานะครับ ที่เป็นคนคิดคำนวณให้แค่นั้นนะครับ แนวทางนี้เอาไปซื้อลอตเตอรี่นะครับ อาจารย์ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับนอกการพนันเป็นสิ่งไม่ดีไม่แนะนำให้เล่น ถ้าเราจะเล่นก็ลอตเตอรี่อย่าไปเล่นเยอะอย่าไปทุ่มซื้อเยอะ เพราะว่านี่คือการเสี่ยงดวงครับ คนจะรวยซื้อใบเดียวก็รวยได้นะครับ หรือว่าซื้อลอตเตอรี่ก็ได้ช่วยรัฐบาล แล้วก็อาจารย์เนี่ยไม่ใช่เทพ อาจารย์เป็นเพียงเด็กชายคนหนึ่งมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งนะครับ ไม่สามารถรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไร แต่พรุ่งนี้อาจารย์จะรู้ทั้ง 6 ตัวเลยก็คือ4โมงเย็นแต่ตอนนี้ก็คือเป็นเพียงการวิเคราะห์ ฉะนั้นผู้คนที่รับชมอยู่นะครับเนาะก็ใช้สติวิจารณญาณในการรับชมบอกแม่บอกลูกบอกเต้านะครับอาจารย์แกให้เป็นแนวทางนะ อาจารย์แกไม่ได้ให้ไปขายบ้านขายรถซื้อนะครับเนาะมันจะมีคนมาคอมเมนต์ว่า ถ้ามึงรู้ขนาดนั้นไม่บอกพ่อบอกแม่มึงขายบ้านซื้อนะครับ อาจารย์ต้องบอกก่อนว่าอาจารย์ไม่รู้ถ้ารู้ขนาดนั้น ผมจะซื้อเอง จะขายทรัพย์สินผมซื้อแล้วก็เอาเงินมาแจก แต่เป็นเพราะผมไม่รู้ ลุงหอย FC จากชุมพรขอบคุณดาว 200 ดวงครับลุงหอยขอบคุณมากครับสวัสดี 10,000 คนด้วยครับ สวัสดีครับเนาะไปไหว้ปู่28 29 2มือเลยจ้าโอ้ยสาธุครับนะครับเพจปลอมมาต้องระวังด้วยนะครับ ซึ่งก็บอกต่อๆกันนะครับ มันจะชอบมีคนมาคอมเมนต์ว่าทำไมมึงรู้มึงไม่ใช่เทพมึงคงอะไรแบบนี้คือคนพวกนั้นไม่เคยมาฟังคลิปเต็มคนพวกนั้นเป็นคนที่จริงๆไม่มีตรงนี้นะครับ เพราะถ้ามีก็ต้องมาฟังเขาอธิบายไปแล้วว่ามันเป็นแนวทางสติพิจินตลาเหมือนขั้นเทพนะครับแล้วก็อาจารย์จะบอกอย่างนี้นะครับ ถ้าชอบก็ดูไม่ชอบก็ผ่านเงินอยู่ในกระเป๋าของท่านไม่มีใครบังคับ หรือเอาปืนไปจี้หัวให้ท่านซื้อ ฉะนั้นท่านก็ตัดสินใจกันเอาเองสู้ๆเด้ออาจารย์ขอบใจหลายพี่น้องเมืองลาวสบายดีนะครับเนาะถ้าใครชอบก็ดูไม่ชอบก็ผ่าน มันจะมีคนบางพวกที่ไม่ชอบฟังนะครับ เลขงวดนี้นะครับ1 มีนา 2567เนี่ยนะครับ ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี8ครับพี่น้องนะครับ เข้าใจค่ะ และก็ฟังชัดเจนค่ะอาจารย์ โอ้ขอบใจหลายพี่น้องเนี่ยเราเข้าใจอยู่อาจารย์อ่านออกกันเรื่องภาษาลาวนะครับ เนี่ยอาจารย์ขอพูดไว้ก่อนเอาแบบไม่หลุดถ้าเอาแบบไม่หลุดอันนี้แนวทางนะแนวทางนะครับเป็นเรื่องสมมุติของเรานะดูนี่นะถ้าเอาแบบไม่หลุดงวดนี้1มีนานี่8กับ9นี่ ต้องมีตัวไหนตัวหนึ่งแน่นอนนะครับ น่าจะนะอันนี้ความคิดของอาจารย์นะ8กับ9นี่ต้องมีตัวไหนตัวหนึ่งแน่นอน อะไรพอดีมันเป็นชื่อลูกชายเดี๋ยวอาจารย์จะว่าทำไม ชื่อผู้ชายทำไมพูดคะคืออะไรเหรอครับไม่เข้าใจนะครับ อ่ะ8กับ9เนี่ยมันต้องมีตัวไหนตัวหนึ่งมาแน่นอนถ้าเอาตามสถิติตามสูตรที่แบบไม่หลุดเลย8กับ9ต้องมาตัวไหนตัวหนึ่งนะครับในงวดนี้นะครับเนาะอาจารย์จะพูดทั้งตัวเด่นตัวรองนะครับแต่ทีนี้อาจารย์เลือกไปที่8 1มีนา2567ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี8นะครับตัวเจาะของเราก็จะมี82 89 29แล้วก็86 82 89 29แล้วก็86นะครับ เม็ดเดียวคือ8228 3ตัวมี829แล้วก็826 829แล้วก็826พี่น้อง แล้วก็ ทุกคนต้องได้เห็นแน่นอนว่า8กับ9งวดนี้มันต้องมีตัวไหนตัวหนึ่งแน่นอนนะครับทุกคนจะได้เห็นนะครับเนาะ ซึ่งถ้าเอาแบบเด่นกับรองเนี่ยมันจะไม่หลุดเลย เหมือนงวด0ล้านเปอร์เซ็นต์ตัวรองมันคือ1ก็ไม่หลุดงวด8ดังๆตัวรองคือ9ก็ไม่หลุดนะครับงวดเมื่อกี้3กับ4เด้งเลยแล้วงวดนี้นะครับ8กับ9นี่เห็นตัวไหนตัวหนึ่งแต่อาจารย์คิดว่ามันจะมาคู่กันอาจารย์ก็เลยลากมันมาด้วยกันนะครับเนาะ แต่ตัวที่ ชอบที่สุดนะครับ68 89สาธุตัวที่ชอบที่สุดงวดนี้สัญจรสงขลานะครับสัญจร เราทำได้จำได้ไหมว่าสัญจรครั้งล่าสุดอยู่ที่ไหนสัญจรล่าสุด1ธันวาอยู่ที่โคราชนครราชสีมางวดนั้นอาจารย์ฟัน9เด้งบนเด้งล่าง91บักกุ้งเน่า91เต็มๆ75ใบแล้วก็97บนล่างงวดนี้ก็สัญจรนะครับเนาะสาธุปูสัญจรสงขลานะครับเลขที่ดังก็คงเป็นผู้ว่าคนที่68ฉะนั้น อาจารย์คิดว่าเลขที่น่าจะออกล่างเนี่ยก็น่าจะเป็น8668คิดว่านะอันนี้คิดว่าทายว่านะครับ คิดว่า8668หรือกลับหัวเป็น8998นะครับ แต่จะบอกก่อน4คู่อย่าตัดออก82กับ29ก็สวยนะ29นี่คือตัวกันเพราะเดือนนี้มันมี29วัน นะครับ ส่วน82คือตัวเม็ดเดียวการจะเล่น82เนี่ยการจะซื้อลอตเตอรี่82เนี่ย82นี่มันอาจจะหมายถึง82ตัวฉะนั้นเราก็88ก็ได้ แต่ถ้าใครบอกว่าหลัก8อันแถวบ้านคุณรูด9ได้เลย ถ้าคุณรูด8ไม่ได้แต่ถ้าเลือกได้ก็เลือก8ไว้ก่อนเพราะส่วนมากตัวแรกจะมาก่อนตัวหลังเสมอ สวัสดีพี่โอครับ คุณรูด8ก็ได้รูด9ก็ได้สายรูดนี่รูดเลยนะครับเนาะ นะครับ อาจารย์เขาบอกว่า 8 ไม่ให้มานะฮะ ซึ่งมันดังครับ 8 มันดัง มันก็อาจจะเป็นได้นะครับเนาะ มันก็อาจจะเป็นได้ ถ้า 8 ไม่มา 9 มา ผมบอกอย่างนั้นเลย ใช่ไหม ถ้า 8 ไม่มา 9 มาแทนครับ ผมพูดไว้ก่อนเลยว่าถ้า 8 บ่มา 9 สิมาแทน แต่ผมขอให้มันมาด้วยกันนะครับ เพราะเลขวิ่งเราก็เป็นหลัก 8 8 รอง 9 นะครับ งวดนี้ ถ้า 8 ไม่มา 9 มานะครับ หรือว่ามันอาจจะมา 8998 เลยนะครับ ใครชอบ 89 กับ 86 บ้าง อ่ะ คอมเมนต์มา แต่มันอาจจะอั้นไปแล้ว ส่วนตัวที่อาจารย์ซื้อลอตเตอรี่ได้เยอะที่สุด คือ 8228 ครับ เพราะว่ามันเหลือครับ 8228 ครับที่อาจารย์ซื้อ เพราะว่ามันเหลือครับ มันเหลือหลายครับพี่น้องนะครับ ส่วนตัว 8 การจะซื้อ 82 เราซื้อ 88 ไว้ด้วยนะครับ มันยิงเงี้ยวใส่ห้องไงเลย <laughs> ไปเร็ว มากวนครับพี่น้องนะครับ ทีนี้ 3 ตัวนะครับ 3 ตัวคือ 829 826 ผมคิดว่าสัญจรเนี่ยให้เราระวังเลขหาม เลขหามคืออะไร เวลาอาจารย์ให้เลขวิ่งตัวเดียวเนี่ยมันจะชอบออก 2 ตัว เช่นงวด 757 544 หรือว่า 979 757 544 หรือว่า 979 นะครับเนาะ แต่ว่างวดนี้นะครับ อาจารย์ให้ 829 826 ฉะนั้นอาจารย์จะเอาตัวนี้จดนะครับ 889 886 882 เวลาจะซื้อเลขหามครับ เอา 8 มา 2 ตัวเลย 8 จาก 829 ก็เป็น 889 เพราะ 8 อาจจะ 2 ตัว 889 886 882 ถ้าใครจะเล่นเลขหามนะ จดครับพี่น้อง นะครับ 889 886 882 เป็นเลขที่ระวัง เพราะว่าเวลาอาจารย์ให้เลขวิ่งมันชอบมา 2 ตัว จำได้ไหม 17 มกราอาจารย์บอกว่า ปีนี้เป็นปีของปู่ ปีงูใหญ่ เลขประจำตัวปู่ก็คือ เลข 9 9 จะมาทั้งปี ผมพูดอย่างนี้ ถูกต้องไหมนะครับ 9 นี่มา 3 งวดแล้วนะ งวดนั้นก็ 979 ครับ 9 นี่มา 3 งวดแล้ว 97 90 95 มันมา 3 งวดนะพี่น้อง ถ้ามันมาอีกงวดนี้ มันอาจจะเป็น 98 มันอาจจะเป็น 98 พี่น้อง หรือ 86 หรือส่วนอีกตัวหนึ่งที่มันดังมากก็คือ 96 ใช่ไหมที่ดัง ดังมากเลยนะ 96 96 ดังนะครับ เลขธูปมีไหม มีครับ เนี่ยมีคนมาคอมเมนต์ไร้สาระนะครับ อย่างที่บอกครับ ถ้าพี่ไม่ชอบ พี่ก็ออกไป พี่ไม่ต้องมาดูนะครับ ใช้สมองที่มี อย่าโง่ขนาดนั้น คนเขาบอกอยู่นะครับ ไม่ชอบมึงจะดูทำไม แต่นี่โง่ถึงได้ดูนะครับเนาะ FC แหละไปเด้อ ผมขอบล็อกนะครับเนาะ เป็นบ้าบ่นะครับ อ่ะ ใช่ไหม ผมบอกอยู่ถ้าไม่ชอบอย่าดูอย่าคอมเมนต์ อย่ามีแต่คนคิดไม่ได้นะ ไม่ชอบมันยังคอมเมนต์อยู่ มันปึกครับพี่น้อง ซุมมื้อนี้ เอา ไปต่อ ไปต่อนะครับ อย่าไปถือสานะครับเนาะ ไปต่อนะครับ ขออภัยทุกคนด้วยนะครับ ใครไม่ชอบก็กดออกไปเด้อ กดออกไป อย่าคอมเมนต์นะครับ อย่ามาคอมเมนต์เลยนะครับเนาะ อย่า ผมบล็อกไปแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็ใช้สมองด้วยแล้วกันนะครับเนาะ 98 อายุป๋าเปรมคนสงขลา ผมว่ามา พี่น้อง ลอตเตอรี่ผมอยู่ไสวะ ผมว่ามา พี่น้อง 89 กับ 86 ผมว่ามา ผมว่ามาว่ะพี่น้อง แต่ว่า 29 กับ 82 ข่อยก็อย่าไปประมาทเด้ คือสี่คู่ไม่ตัดออกนะ พวกโรคจิตอาจารย์จริงครับ โรคจิตนี้คน 16,000 คนนะครับ อ่ะ ใครยังไม่แชร์ฝากแชร์หน่อยเด้อ ขอบคุณที่ส่งดาวให้อาจารย์เป็นพันแล้ว ใครให้ดาวก็ขอให้รวย ดาวนี้นำไปแลกเป็นเงินเป็นทองก็ไว้ซื้อธูปซื้อเทียนให้ปู่นะครับเนาะ อย่าไปให้ค่าคนพวกนี้นะครับเนาะ ซึ่งจริงๆ อาจารย์ไม่อยากไปสนใจไอ้พวกนี้หรอก แต่บางครั้งอาจารย์ก็จะอยากบอกมันหน่อยว่า เออ ถ้าไม่ชอบก็อย่าดูนะครับ แต่มันคิดไม่ได้หรอกไอ้คนพวกนี้ แล้วบางคนที่มาเม้นว่า มึงรู้มึงไม่ซื้อเองวะ มึงไม่ขายบ้านขายนาซื้อ ผมก็บอกอยู่ว่าไม่รู้ ไอ้พวกนี้มันไม่เคยดูคลิปเต็ม มันเป็นน้ำเต็มแก้ว ไอ้พวกนี้ชีวิตไม่รู้มีความสุขไหมนะครับ มาหาด่าชาวบ้านนี่เจ้าของบ่ได้มีความสุขหรอกเนาะ ส่วนตัวผมมองว่าทีเนี้ยเดี๋ยวผมให้แคปแล้วกัน ให้แคปเนาะ แคปเนาะ อ่ะ แคปเนาะ Thank you teacher เอา อ่ะ เอาอย่างนี้ก่อน เบื้องต้นแคปก่อน อ่ะ แคปก่อนเนาะ ทีละกล้องเนาะ ผมมีอยู่สามกล้อง สี่กล้อง ผมขออนุญาตให้แคปเลขก่อนนะครับ เผื่อบางคนไม่เห็น ระวังเพจปลอมด้วยนะ เพจจริงไม่ขายหวย ไม่ปักเว็บพนันนะครับเนาะ นี่ครับ เลขมันก็ชุดเดิมๆ นั่นแหละครับ นั่นก็คือ 8 นะครับ 8 รอง 9 เด้อ ทุกคนฟังนะ 8 รอง 9 พี่น้อง 9 กับ 8 นี่ตัวใดตัวหนึ่งต้องมาครับ ผมบอกไว้ก่อน ถ้า 8 บ่มาก็คือ 9 มา สัญจรสงขลาครั้งแรกออก 80009 นะครับ ถ้า 9 บ่มากับ 8 มาครับ ผมบอกแค่นั้น แต่ผมเลือก 8 ครับ ถ้าผมเอา 9 ลากมานำนะครับ เนี่ยครับ แคปนะครับ มี 8 อะไรบ้าง 82 28 89 29 แล้วก็ 86 สามตัวมี 829 826 เดี๋ยวชุดเต็มค่อยว่ากัน โอเค แคปแล้วเนาะ 289 29 86 ครับ 829 826 นะครับ แต่จำไว้ว่า 82 อาจจะเป็น 88 ก็ได้ มัน 8 สองตัวไง ผมจะ ถ้าสัญจรมันชอบเบิ้ลหามนะ ผมจะบอกเลยว่า 882 889 886 อะสวยจริงๆ สวยมากเลย สวยกว่าเลขเด่นอีก ใช่ครับซื้อ82อย่าลืม88เพราะ8 2ตัวไงอย่าลืมครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปที่ชุดเต็ม ชุดเต็มต้องบอกไว้ก่อนว่าชุดเต็มจะมีทั้งหมด6ตัวก็คือเพิ่มจากชุด4ตัวนี้มาอีก2ตัวอาจารย์บอกไว้ก่อนเลยว่าชุดเต็มมา ชุดเต็มเนี่ยจะมี3ตัวเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งแล้วก็ คือบอกเลยว่าชุดเต็มจะมี85กับ83ที่เพิ่มเข้ามาเดี๋ยวให้ดูครับเดี๋ยวให้ดูทีละกล้องเหมือนเดิม เดี๋ยวนะเอาทีละกล้องนะนี่ครับชุดเต็มเห็นไหมก็8ก็มี82 89 29 86แล้วก็85 83 3ตัวมี829 826แล้วก็869โอ้พี่วิภารัตน์จัดหนักอีกแล้วสติกเกอร์40 บาทนะครับ นี่ครับชุดเต็มนะแคปครับใครที่ชอบ85กับ83ก็สามารถจัดได้เพราะว่าเป็นชุดเต็มเจ้ามือปิดแล้วจ้าซื้อไม่ได้เลยห่วย ต้องแบบนั้นเรียกพวกสมองหมาปัญญาควาย <laughs> โอ้ลูกศิษย์ด่าแทนดีมากครับ สลากสัญจรเขาจะเอา8ไปน้ำบ่ล่ะจักครับมันบ่ดังคักปานไหนเขาจะเอาไปน้ำอยู่ดอกครับ เพราะว่ามันก็ดังอยู่แต่ว่าดังไม่เหมือนครั้งก่อนครั้งก่อนเขาไม่เอา8ใส่ให้เราเลย ไม่มี8สักรางวัลนะมันเป็นไปได้ไงอ่ะจริงไหม แต่งวดนี้ไม่8ก็9มันมีอยู่แล้วตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ที่อาจารย์คิดว่านะ เอานี่ชุดเต็มมี85กับ83แล้วก็869ที่เพิ่มเข้ามานะครับชุดเต็มก็จะมี85กับ83แล้วก็869ที่เพิ่มเข้ามาใน3ตัวเด้อพี่น้อง ทุกคนเบิ่งเอาแล้วกันแคปแล้วก็ไปเบิ่งเอาวิเคราะห์ 99ได้บ่อาจารย์ซื้อมันโหลดมันเหลือ99นั่นซื้อตัวนี้ล่ะเฮามันยังบ่อัน00 99 66 88ซื้อโหลด มันอันข้างหลายก็ซื้อตัวมันบ่อัน ส่วน คนที่บอกว่าเมื่อไหร่มึงจะพอสักทีมึงเป็นตัวปัญหาทำให้เลขอันอันนี้ถึงไม่มีอาจารย์นอตตี้ก็มีอาจารย์สำนักอื่นอยู่ดีเลขก็จะอั้นคือเก่าครับถูกต้องไหม อาจารย์อื่นขึ้นมาก็เยอะครับไม่ว่าจะเป็นอาจารย์แซม ไผแน่ล่ะขึ้นมาเต็มอยู่คุณน้ำหวานอะไรเนี่ยขึ้นมาหมดแล้วเนี่ยไม่มีอาจารย์นอตตี้ก็มีอาจารย์อื่นอยู่ดีนะครับ ซึ่งเขาให้ไปซื้อลอตเตอรี่อั้นมันก็ต้องไปบอกเจ้ามือหน่อยนะครับเนาะอาจารย์ก็ให้เป็นแนวทางแล้ว เลขอั้นก็มาด่าผมย่ามนั่นปัญถามหา8อยู่ไหน6อยู่ไหนพอถึงวันก็อั้นผมเหมือนเดิมใช่ไหมแล้วทีนี้บางคนบอกว่า ผมนี่ขี้อวยตัวเองขี้คุยอะไรอย่างเงี้ยคือผมต้องบอกทุกคนตรงนี้ก่อนนะครับถ้าใครเคยดูไลฟ์เต็มผมนะครับซึ่ง มีคนบอกว่าผมไม่อ่อนน้อมถ่อมตัวเคยมาเห็นผมที่สำนักไหมผมต้อนรับลูกศิษย์ยังไงนะครับแล้วก็ผมจะบอกให้ฟังว่าเวลาที่อาจารย์พูดเรื่องหวยเนี่ยเราไม่ได้อวยแต่เรา เรียกความมั่นใจเรียกพลังให้ตัวเองเช่นบอกว่างวดนี้นะครับเหมือนงวด17มกราคมที่ออก9 7 9มาแน่นอนปีนี้เป็นปีของปู่9น่าจะมาและเลขบริวารคือ7คือ9779ผมพูดแบบนี้ระดับประเทศคือเวลาที่เลขเข้าผมดีใจผมกรี๊ด ผมเรียกขวัญกำลังใจให้ตัวเองพอเห็นไหมเวลาเลขไม่เข้าผมก็ไม่สามารถที่จะกรี๊ดที่จะคุยได้นะครับเวลาเลขเข้าเนี่ย ก็ให้ ผมก็พูดไปเพื่อกระตุ้นให้ตัวเองมี ถ้าเป็นคนอยู่ในสายนี้เขาจะรู้ว่าเอิ้นพลังให้เจ้าของครับ เรียกความเชื่อมั่นนะคุณไม่เคยดูผม คุณก็จะหาว่าผมเป็นคนอย่างนั้นอย่างนี้ แต่เอาจริงๆ คุณไม่ชอบผม ต่อให้ผมพูดอะไรคุณก็ไม่ชอบอยู่ดี บางคนเนี่ยแชร์ผมไปด่าทุกวันนะ ทางบุรีรัมย์เนี่ยผมเห็นนะ ผู้หญิงขายเลขอะนะครับ แชร์ผมไปด่าทุกมื้อนะครับ บักน็อตจังสันจังซี่นะครับ คือถ้าไม่ชอบก็อย่าดูกันเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าแชร์ไป อุ้ย ทุกคนตกใจ ดูเลขข้างหน้าผม เนี่ย อยู่ใน Google 2829
เขาอาจจะดูอยู่ก็ได้ ตอนนี้เขาเป็น FC นะ
เนี่ย 2829 ครับ มันขึ้นใน Google เบิ่งกบกระโดด 28291 มานะ เห็นป่ะ กบกระโดดไป 29 โดดหนี เหลือ 28 กับ 1 เห็นป่ะ เห็นป่ะ ทุกคนดู เนี่ย คือขายหวยแล้วก็มาด่าอาจารย์นะครับ ด่ามากเด้อ ข่อยร้องเจ้าเด้อ นั่นเจ้าขายเลข <laughs> เอา นี่วะ นี่วะ 2829 ครับ แล้วก็กบกระโดดหนีเบิ่งเนี่ย วันพฤหัสไปแก้บนที่สำนักไม่เจออาจารย์ ใช่ครับ วันนั้นอาจารย์ไม่อยู่ ขอโทษด้วยนะ ครั้งแรกที่เห็นอาจารย์ครับ เห็นปะนะครับ คนที่ด่าอาจารย์บางคนนี่ขายหวย ก็เลยด่าเพราะว่าเขาขายบ่ได้นะครับ <coughs> ก็อย่าด่ากันคักหลายเด้อนะครับ อย่าด่าข่อยคักหลาย บ่มักเจ้าก็อย่าเบิ่ง ฮอดยามเจ้าด่าข่อยคักๆ เจ้าว่า อู้ เลขมันไม่มาหรอก ฮอดยามเจ้าอั้นเฮ็ดหยังล่ะ เจ้าคือบ่ใจใจแน่ แม่นบ่ล่ะ แม่นบ่ ขายเลขก็ขายไปเด้อครับเด้อ อย่าไปด่าคักเด้อ ข่อยแซ่เด้ <laughs> เอา บัดที่นี่ให้แคปออมสินครับพี่น้อง มา แคปออมสิน ออมสิน ออมสิน ออมสินผมนี่ อ่ะ แคปออมสินครับ กล้องนี้ก่อน แล้วก็มากล้องนี้ แล้วก็กล้องนี้เด้อ โอเคเนาะ ผู้ใดง่วงนอนหรืออีหยังเนี่ย เฮาออกไปนอนก่อน มื้ออื่นจั่งมารีเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เปิดสวดขอขมากรรมของอาจารย์แล้วครับ มาเด้อ จักหน่อยสิพาสวดมนต์ เห็นครับ ผมก็ช่วยคนติดโควิดตอนที่แรกๆครับ เอารถของตัวเองไปส่งคนติดโควิดหา โดยบริษัทนิปปอนเพนท์ พักงาน 14 มื้อครับ โอ้ สาธุครับพี่ อนุโมทนาบุญนำครับเนาะ ใครชอบฟังกัน ชอบฟังอาจารย์คุยก็ค่อยดู ใครที่ยุ่งนะครับ หรือว่ามีงานผมแนะนำให้ไปนอนก่อนเนาะ อาจารย์เป็นห่วงนะครับ เราค่อยดูกันเมื่อไหร่ก็ได้นะครับเนาะ รู้จักตอนออก 02 ปีพิมพ์ว่า ตอนออก 02 อ่ะ งวดที่ 7 ครับ อ่ะ ออมสินนะครับ นี่เด้อ โอเคแล้วเนาะ แคปแล้วเนาะ ใครแคปแล้ว อาจารย์บอกว่าชอบ 70 ด้วย อ่ะ ธูปครับ ชุดเต็มก็มี 83 กับ 85 และที่เพิ่มเข้ามา ธูปนะครับ ดูจะแปลให้ฟังนะครับ ธูปที่เห็นข้างหน้าคือธูปปู่ จุดใส่กล้วยคือเรื่องกล้วยๆ รู้จักอาจารย์ถูกหวยมาหลายงวดแล้วค่ะ ทั้งไทยทั้งออมสิน จำได้ที่อาจารย์นอนป่วยเลขเข้าสามตัวกระโดดจากที่นอนด้วยนะครับ ธูปปู่ก็คือ 647 นะครับ แต่อาจารย์กลับหัวให้ 947 ด้วย อาจารย์ตัดเล่นมี 64 67 47 94 97 นี่ตัดเล่นทั้งกลับหัวให้นะครับ ทุกคนเห็นเป็นตัวไหนกันบ้างครับ จุดที่กล้วยเพราะว่าขอให้รู้งวดนี้เป็นเรื่องกล้วยๆนะครับ 647 947 นั่นคือธูปปู่ครับ ตัดเล่นทุกตัวนะครับ 64 67 47 94 97 ใครที่อั้นไม่มีชุดซื้อก็เอาเลขธูปเราไปซื้อกลับไปกลับมานั่นแหละพี่น้อง แคปเนาะงวดนี้ 8 มาบนล่างอาจารย์คิดว่ามาบนล่างเลยครับ เป็นแนวทางเนาะทุกคน บอกเลยค่ะ บอกช้าก็ยิ่งลดค่ะเนาะครับ <coughs> บอกไปก็จะไปหาซื้อลอตเตอรี่ครับ คือเราจะหมดหนี้ได้เราต้องถูกลอตเตอรี่นะรางวัลที่ 1 เท่านั้นนะ จริงไหม เฮามาถืก 5 บาท 10 บาท มันบ่เซาถูกเด้เฮาน่ะ เฮาต้องถืกรางวัลที่ 1 ได้ระดับประดับแท้ระบบเงินแม่นบ่ คืออย่างลูกศิษย์ผมเนี่ย เอางวด 446 นะ 16 ตุลาลูกศิษย์ผมถูกรางวัลที่ 1 6 ล้านบาท งวดนั้นผมให้ 46 เลขออกล่าง 44 บน 446 ทำไมมองเห็นเป็น 245 นะครับ แล้วทีเนี้ย ลูกศิษย์ก็มาไหว้ผม มาขอบคุณผม ถูก 6 ล้านครับ เหมือนหนีเลย แล้วไส้สารคามเนี่ย ผมยังลงเฟซอยู่ใช่ไหม ดังมากเลยตอนนั้น เห็นไหม อ่ะ คือถ้าคนมีดวงนี่ไม่จำเป็นต้องซื้อตามอาจารย์หรอก คิดจะซื้อตัวไหนมันก็ถูกหมดแหละนะครับเนาะ แม่นบ่ อันนี้ก็เป็นแนวทางแล้วกันไว้ไปประกอบการตัดสินใจนะครับ ในการเล่นลอตเตอรี่นะครับเนาะ นี่วิเคราะห์ครับ วิเคราะห์นะ ผมว่าสวยสุดงวดนี้นะ 86 89 82 นะ สวยสุดคือ 3 ตัว อีกตัวหนึ่งก็เป็น 29 สวยสุดนี่สี่คู่อย่าตัดออก 86 89 82 บนล่าง ลอตเตอรี่บนล่าง สวยสุดนะ แล้วก็ 3 ตัวสวยสุด ก็คงเป็น 826 829 826 สวยหมดนะ หรือว่า 889 886 882 อะไรเงี้ย ส่วนอีกตัวหนึ่งที่อยู่ในชุดเต็มมันก็จะเป็น 869 เนาะ เดี๋ยวมันจะเยอะไปแล้วกันก็ แต่ว่าสวยสุดเป็น 826 ครับ ตัวเดียวเลย ทำไมถึงว่างั้นวันนี้รถผมอยู่ๆ แบตมันก็หมด เลขทะเบียนมันเนี่ยข้างหน้ามัน 826 ครับพี่น้อง 286 286 เลย นะครับ ผมก็เลยคิดว่า เฮ้ย แล้วก็วันนี้ลูกศิษย์รถรั่วมาหาอาจารย์ ทะเบียนรถเขาก็ 286 ครับ รถรั่วครับ แต่ว่านี่แหละ ปิดลับหมด คืออย่างเงี้ย เวลาอาจารย์ให้เนี่ย ถ้ามันเปิดก็รีบจิ้ม มันจะได้ไม่อั้นนะครับ จะบอกไว้ก่อน ผมยังได้เต็มเลยนะครับลอตเตอรี่นะครับ แต่ในแอปงวดนี้ไม่ได้เลย 8 เอ้ย ได้ 86 อยู่ เพิ่งไปแย่งเขามาได้ ลอตเตอรี่ได้ 929 มาค่ะ สี่ตัวนี้เขาจ่ายครึ่ง แต่ก็จะซื้อก็คือเอาเงี้ย ซื้อสามตัว คิดฮอดน้องเฟ้นเด้อนะครับ ถูกไม่ถูกก็รักและศรัทธานะครับ ให้เราคิดอย่างเงี้ย ถูกไม่ถูกเนี่ย ก็แล้วแต่ แต่เราก็ยังเชื่อและศรัทธาในตัวปู่ในตัวอาจารย์ ปู่จะให้คนแบบนั้นครับ ผมกล้าสาบานเลย ไม่ถูกงวดนี้เราก็ไปซื้องวดหน้า ทุกอย่างมันมีเข้ามีหลุดครับ มันอยู่ที่ดวงเราด้วย เพราะว่าเวลาอาจารย์ให้เข้าติดๆก็เคยเกิดขึ้นแล้ว เหมือน 8 งวดติด อาจารย์ก็ให้เข้ามาตลอด เรายังไม่ถูกเลย ฉะนั้นเราก็ต้องว่า เออ ดวงเรามันอาจจะไม่มี เราก็เอาพอดีนะครับ อย่าไปเล่นเยอะ ลูกศิษย์ผมมีแต่วิ่งหลักแสนหลักล้านหมดนะครับ ผมก็พาเขาผิดหวังบ้าง สมหวังบ้าง ผมก็เสียใจนะ หลายคนมาว่า เฮ้ย อาจารย์นอตตี้มึงมาหากินทางนี้เหรอ ถ้าไม่รู้จักผมนะ ไปดู 300 นาคา EP 3 แล้วจะรู้ว่าผมทำอะไร จั่งบ่มาบอกผม